พระธรรมเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สมเด็จองค์ปฐมทรงตรัสสอนปกิณกะธรรมไว้มีความสำคัญดังนี้ หนึ่ง ร่างกายไม่ดี ก็จงพิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยงของร่างกาย วันนี้ปกติเนื่องจากธาตุสี่ทรงตัว แต่เมื่อวาระนั้นผ่านไปธาตุสี่พร่องขึ้นมา ร่างกายก็แปรปรวนเป็นของธรรมดา ไม่มีใครฝืนร่างกายให้ทรงตัวอยู่ได้ตลอดกาล ตลอดสมัย แล้วจงอย่าให้มีความประมาทในชีวิต แล้วให้หมั่นสังเกตอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นกับจิตใจ เหล่านี้ไม่เที่ยงเหมือนกัน มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปเช่นกัน อย่าเอาจิตไปเกาะอะไรให้มาก ปล่อยวางให้มากๆ จะได้พบกับความสุขเสียที สอง ให้เห็นการป่วยเจ็บเป็นเรื่องธรรมดา ใครห้ามความแก่ความเจ็บความตายไปไม่ได้ ทุกชีวิตเป็นไปตามกฎของกรรม แม้แต่พวกเจ้าเองก็หนีกฎของกรรมไปไม่พ้น เห็นคนแก่ตายก็ดี เห็นคนหนุ่มตายก็ดี ให้พิจารณาว่าแม้แต่ร่างกายพวกเจ้าเองก็มีโอกาสตายได้ตลอดเวลา จะได้ไม่ประมาทในชีวิต ให้ทำใจปล่อยวางไว้เสมอ โดยยอมรับกฎของกรรมที่เกิดขึ้น ให้เห็นเหตุร้ายก็ดี เหตุดีก็ดี ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าหากความแก่ความเจ็บ ความตายจะเกิดขึ้นกับพวกเจ้า จงพึงกำหนดรู้ว่านี่เป็นกฎธรรมดา แล้วหมั่นชำระจิตให้ผ่องใส ยอมรับกฎของธรรมดานั้น ไม่เศร้าใจ ไม่เสียใจ ไม่ยินดี ไม่ยินร้าย รักษาอารมณ์อุเบกขารมณ์เอาไว้ให้ดี เฉยโดยการยอมรับกฎของธรรมดา จิตก็จักเป็นสุขไม่ดิ้นรน ฝืนกฎของความเป็นจริง แล้วจิตนี่แหละเมื่อมีกำลังมั่นคงแล้ว ก็จะเข้าถึงซึ่งพระนิพพานได้โดยง่าย สาม หัดปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทิ้งไป จักได้รู้จักความสงบของจิตใจ เพียรฝึกให้บ่อยๆ สะสมอารมณ์สงบสุขวันละนิดวันละหน่อยต่อๆกันไป จิตก็จักทรงตัวได้ ทุกอย่างจักต้องอาศัยความเพียร อย่าคิดว่าอารมณ์ปล่อยวางเป็นของง่ายดาย เนื่องจากนิสัยเดิมของทุกคนชอบเกาะความโกรธ ความโลภ ความหลง อยู่ในอารมณ์เป็นทุนเดิมของจิตใจ การจักปล่อยวางให้ได้ผลจะต้องรู้จักพิจารณาถึงโทษของการเกาะติด มีเหตุอะไรเกิดขึ้น ก็ให้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาอย่าพึงหงุดหงิดถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น วางใจให้เป็นปกติ อันหนึ่ง อย่าเห็นปัญหาอื่นใดสำคัญยิ่งกว่าการรักษาจิตใจของตนเอง ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสบายใจของตนเอง สี่ มรรคผลจักสำเร็จได้ด้วยความเพียร ขอเพียงอย่าท้อใจเท่านั้น ให้ขยันหมั่นคิดในทางที่ดี อย่าขยันคิดในทางที่ชั่ว ให้สังเกตอารมณ์ของจิตเอาไว้ให้ดี หมั่นแก้ไขอารมณ์ที่เหลวไหลอยู่ทุกวันนี้ เพราะไม่รู้จักตัวเองดีพอมีความประมาทมากเกินไป อย่าลืมว่าชีวิตมันสั้นลงทุกวันใกล้ความตายเข้าไปทุกที แล้วยังทำท่าทีเหลวไหลอีกอย่างนี้ไม่มีใครช่วยใครได้ ทุกคนจะต้องทำเพื่อตัวเองทั้งสิ้น จุดนี้ต้องสังวรกันเอาไว้ให้ดี ที่ตั้งใจจะเอาจริงก็จงทำให้จริง ก็จะได้มรรคได้ผลจริง อย่าสักแต่ว่าตั้งใจแล้วก็ล้มเหลวไปขาดสัจจะบารมี ห้า รับฟังเรื่องราวเหตุการณ์ใดมา ก็ให้ถือว่าเป็นธรรมดาของโลก ฟังแล้วพึงกำหนดรู้สภาวะธรรมเหล่านั้น ได้ดับไปแล้ว กำหนดจิตปล่อยวางทันที ไม่พึงจำเหตุการณ์ที่ไร้สาระแก่นสารนั้นไว้ พึงรักษาสัญญาให้จำอยู่แต่สิ่งที่ดีมีสาระ เช่น การปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพาน สิ่งเหล่านี้สิพึงจำ สำหรับเรื่องของโลก ก็อยู่แต่เพียงเกิดเสื่อมดับ พึงปล่อยวาง เพราะการจำทำให้เกิดกิเลสกำเริบ ไม่เหมือนการจดจำธรรมปฏิบัติ จำแล้วทำด้วย ก็จะทำให้กิเลสลดลงไปได้ เหล่านี้เป็นต้น หก ร่างกายที่เห็นกันอยู่นี้ ที่สุดก็ต้องตายกันหมดทุกรูปทุกนาม ให้ทำความรู้สึกเอาไว้เสมอว่า ร่างกายของใครก็ตาม หรือแม้แต่ร่างกายของตนเอง ก็ไม่สามารถอยู่ได้ตลอดกาลตลอดสมัย ทุกอย่างในโลกนี้เกิดเสื่อมดับตามกฎของไตรลักษณ์ อย่าพึงคิดว่าเข้าใจไตรลักษณ์แล้ว ให้พิจารณาจนเกิดอารมณ์ชิน คือไม่พลั้งไม่เผลอ ให้จิตไปยึดสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าเป็นของเที่ยง การมีอารมณ์ให้ชิน จนจิตทรงตัว จะต้องอาศัยอานาปานสติเป็นสำคัญ พึงกวดขันอานาปานสติให้มากๆ เจ็ด ทำใจให้สบายปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามกฎของกรรม จิตก็จักสบายไม่ดิ้นรนเดือดร้อนไปด้วยประการใดๆทั้งปวง การทำงานทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไป อย่าเร่งรีบจนทำลายสุขภาพร่างกายของตนเอง รักษากายวาจาใจให้เรียบร้อย อย่าได้เบียดเบียนตนเองด้วยประการใดประการหนึ่ง อย่าลืมว่ากายกรรม วจีกรรม มโนกรรม สิ่งใดสิ่งหนึ่งทำให้เป็นกรรมดีก็ดีไป ทำให้เป็นกรรมชั่วก็ชั่วไป ซึ่งกฎของกรรมเป็นของเที่ยง อย่าคิดไปว่าทำแล้วจะไม่ได้ผล ให้เคารพในกฎของกรรม ไม่มีใครที่จะหนีกฎของกรรมไปได้พ้น นอกจากพระอรหันต์ที่เข้าพระนิพพาน หมดซึ่งภาระแห่งขันธ์ห้าแล้วเท่านั้น จดจำจุดนี้เอาไว้ให้ดี เห็นคนเจ็บคนแก่คนตายก็ดี ให้ยอมรับนับถือว่าเป็นกฎของกรรม แล้วน้อมเข้ามาพิจารณาตัวเองว่า อันร่างกายของเราเองก็เช่นกัน ไม่สามารถจะหนีพ้นความแก่ความเจ็บความตายไปได้ แปด ทำใจให้สบาย อะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิด ไม่มีใครสามารถยับยั้งสภาวะสงครามไม่ให้เกิดได้ แม้เมืองไทยเวลานี้จะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ ก็เริ่มจากประสบกับปัญหาภัยแล้ง และเกิดมีศัตรูพืชขึ้นมาในนาข้าวมากมาย ให้คอยดูเรื่องนี้เอาไว้ให้ดี อย่าคิดว่าวิกฤตเกิด จะหาซื้อข้าวได้ง่ายๆ ทุกอย่างไม่มีคำว่าง่าย แต่พึงทำใจให้มีสติเข้าไว้เสมอ คิดว่าทุกอย่างเป็นกฎของกรรม อันที่คนเกิดมาในยุคนี้จะต้องประสบ ไม่มีใครหลีกเลี่ยงไปได้ นอกจากผู้ที่หมดอายุขัยก่อนเหตุร้ายจากบังเกิดขึ้น นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง บุคคลใดยังอยู่ก็พึงเอาธรรมะเข้าข่มใจ เนื่องจากจะถึงความเป็นพระอริยเจ้าได้ เมื่อประสบทุกข์อันไม่เคยได้พบมาก่อน แต่จงอย่าท้อใจ แม้ชาวพุทธจะลำบากอย่างไรก็ยังพอทนได้ แล้วให้กำหนดจิตเอาไว้เสมอ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของการเกิด ตายเมื่อไรจะไม่มาเกิดอีก เอาจิตตั้งไว้ที่พระนิพพานจุดเดียว รักษากำลังใจให้ตั้งมั่น อย่าเศร้าหมองไม่ว่ากรณีใดๆจะเกิดขึ้นมา เก้า ร่างกายไม่ดี ให้ระวังสุขภาพเอาไว้ด้วย แล้วพยายามอย่าให้เครียดกับงานต่างๆจนมากเกินไป อะไรที่ผิดพลาดก็วางมันไป แก้ไขอะไรไม่ได้ก็วางมันไป อย่านำมาเป็นปัญหากังวลใจ ประการสำคัญอย่าฝืนร่างกาย เพราะการป่วยย่อมเป็นปกติของร่างกาย พยายามรักษาอารมณ์ ยอมรับกฎธรรมดาของร่างกายเข้าไว้ จิตจักไม่หนักใจ มีความสุขสงบ จิตจักปล่อยวางร่างกาย แยกกายเวทนาจิตธรรม จิตอยู่ในอารมณ์สักเพียงแต่ว่ารู้ สักเพียงแต่ว่าอาศัยอยู่เท่านั้น ไม่มีความหนักใจอยู่ในจิตเลย ให้พยายามค่อยๆทำ ค่อยๆวาง สิบ อย่าเสียกำลังใจ ไม่ว่างานอะไรผิดพลาดขึ้นมา ให้เอาความผิดพลาดนั้นเป็นครู ต่อไปจะได้แก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดนั้น ยิ่งเห็นเหตุที่ทำให้งานผิดพลาด ก็ได้ชื่อว่าเห็นกิเลสตัณหาอุปทาน อกุศลกรรม ซึ่งมีอำนาจเหนือจิตในขณะนั้น แล้วต่อต่อไปก็จะทำให้จิตมีความรอบคอบเกิดขึ้น จะทำอะไรก็จะเกิดความใคร่ครวญเสียก่อน จึงค่อยทำ อันเป็นตัวปัญญาที่จะทำให้งานที่ทำมีเหตุมีผล ไม่ให้งานที่ทำเป็นงานที่ทำด้วยกิเลสหรือตัณหา จากความทะยานอยากของผลงานที่มาจากเหตุที่แตกต่างกัน ความสบายใจก็จะต่างกัน สิบเอ็ด งานใดที่ไม่ใช่หน้าที่ ให้ปล่อยวางให้มาก มุ่งทำงานตามหน้าที่ให้ดีที่สุด คำว่าไม่บกพร่องเลยย่อมไม่มีในชีวิตของการทำงานทางโลก เพราะฉะนั้น ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็แล้วกัน แล้วให้ทำใจ แม้งานที่ทำไปแล้วคำว่าเสร็จสมบูรณ์ย่อมไม่มี เนื่องจากทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ให้เห็นธรรมดาให้มาก จิตจักมีความสุขสงบขึ้นมาก ให้มีสติอยู่ตรงนี้เอาไว้ให้ดี เอาเวลามาเร่งรัดการปฏิบัติธรรมให้มาก ด้วยความเพียรมากขึ้นกว่านี้สักหน่อย จิตจักได้มีกำลังตัดกิเลสได้มากขึ้น อย่าลืมว่าจิตจักล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร ร่างกายที่มีอยู่นี้ ไม่ช้าไม่นานก็จักกลับคืนสู่ธาตุสี่ ไม่พึงประมาทในความตาย ให้มีความเพียรในการปฏิบัติให้มาก เนื่องจากกาลเวลาไม่คอยใคร รวมทั้งในการที่ไม่มีใครช่วยใครได้ ตนเท่านั้นเป็นที่พึ่งแห่งตน สิบสอง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ให้รักษาคำว่าธรรมดาเข้าไว้ ฝึกฝนจิตให้ยอมรับกฎของธรรมดา เห็นทุกสิ่ง ทุกอย่างเป็นกฎของกรรม หรือธรรมเป็นหลักเดียวกัน จิตใจจะเป็นสุขไม่ดิ้นรนฝืนกฎของกรรม ให้พิจารณาดูชีวิตเกิดขึ้นมาแล้ว ก็มีแก่เป็นธรรมดา มีเจ็บเป็นธรรมดา มีตายเป็นธรรมดา เมื่อยังไม่ตาย ก็มีความปรารถนาไม่สมหวังเป็นธรรมดา มีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดา แล้วอย่าเพลินกับความสุข อย่ามัวเมาเศร้าหมองอยู่กับความทุกข์ ให้เดินสายกลาง คืออัพยากฤต พยุงจิตให้เป็นธรรมอยู่ตลอดเวลา ธรรมจักรักษาจิตใจ ความเกิด ความตายไม่มีในความหมาย จิตอยู่กับวิมุตติธรรม คือไม่ปรุงแต่งด้วยธรรมกิเลสใดๆทั้งปวง สิบสาม ให้รักษากำลังใจในการทำงาน เพื่อพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา โดยไม่หวังผลตอบแทนเข้าไว้ให้เต็มจิตใจเข้าไว้เสมอ แม้จะมีอุปสรรคใดๆเข้ามาขัดขวาง ก็จักพ่ายแพ้ด้วยกำลังใจที่มั่นคงอยู่เช่นนี้ ขอให้มั่นใจในกุศลผลบุญที่ทำโดยบริสุทธิ์ใจนี้อยู่เสมอ ปัญหาใดๆที่เกิดขึ้นมา ให้ถือว่าแก้ไขได้ก็แก้ไขกันไป แต่บางปัญหาแก้ไขไม่ได้ก็ให้ปล่อยวาง อย่าทำตนให้เป็นคนเก่ง คือแก้ไขไปเสียทุกเรื่อง จะต้องเหน็ดเหนื่อยมาก ให้รู้จักแยกแยะ ถือธุระไม่ใช่เสียบ้าง ไม่ใช่หน้าที่เสียบ้าง เอาแต่ปัญหาแห่งตนล้วนๆ จิตใจจะได้ไม่วุ่นวาย สิบสี่ ชีวิตที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรเป็นสาระของชีวิต การตั้งอยู่ก็อยู่กับความเสื่อม มีแต่ความทุกข์ ทุกวัน ให้พิจารณาชีวิตของร่างกายที่ทรงอยู่นี้ตามความเป็นจริง แล้วจะเห็นทุกข์ ถึงซึ่งทำได้ง่ายแต่พึงระมัดระวังอย่าให้จิตหดหู่เศร้าหมอง ให้ลงตัวสังขารุเปกขาญาณเข้าไว้ ถ้าเศร้าหมองก็ได้ชื่อว่าปฏิฆะเกิด เป็นอารมณ์ของความทุกข์เช่นกัน แต่ถ้าหากยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริงลงตัวธรรมดาได้ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างจิตจักเป็นสุขเยือกเย็น สุขในที่นี้ไม่อิงคำว่าพอใจหรือไม่พอใจ เป็นสุขที่จิตปล่อยวาง ไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์ทั้งปวง พิจารณาธรรมจักรต้องรักษาอารมณ์จิตใจเอาไว้ให้ดีด้วย เช่นร่างกายเป็นรังของโรค ก็จงพิจารณาตามความเป็นจริงของร่างกาย จะเห็นสัจธรรมได้ชัดเจน ทำให้มีความเบื่อหน่ายและปล่อยวางในร่างกายได้เป็นที่สุด รู้ร่างกายจะทำให้เข้าถึงสังขารุเปกขาญาณได้ง่าย ร่างกายเป็นรังของโรค โรคะนิทังปะพังคุณัง มีความเน่าเปื่อยไปในที่สุดนี้เป็นอริยสัจพิจารณาให้ถึงที่สุดจะเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูงได้ง่าย สิบห้า การทำงานให้อาศัยความใจเย็นเป็นหลัก งานจะออกมาได้ดีแล้วให้พิจารณาการทำงานในแต่ละครั้งด้วย คิดถึงผลดีผลเสียว่าจะออกมาอย่างไรด้วย ก็จะได้งานที่รอบคอบ การปฏิบัติธรรมก็เช่นกัน ดูความเรียบร้อยของกายวาจาใจด้วย ไม่ต้องไปเพ่งการปฏิบัติของผู้อื่น ให้ดูตนเองเป็นหลักใหญ่ จุดนี้ให้พิจารณาเห็นตัวอย่างเรื่องภัยจากอากาศแปรปรวน จากร้อนจัดมาสู่หนาวจัด ก็ทำให้ร่างกายปรับตัวไม่ทัน ทำให้เกิดอาการป่วยและถึงตายได้ หรือจากหนาวจัดมาสู่ร้อนจัดกระทันหัน ก็ทำให้ร่างกายมีผลอย่างเดียวกันได้เช่นกัน เหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นให้เห็นอีกต่อไป รวมทั้งเมืองไทยด้วย การดูแลสุขภาพร่างกาย เพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปเป็นของสำคัญ เป็นการระงับทุกขเวทนา เพื่อให้จิตใจผู้อาศัยร่างกายอยู่นี้ จะได้มีความสุขมีกำลังใจปฏิบัติธรรมต่อไปอย่างราบรื่น สิบหก การปฏิบัติงานทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เดินสายกลาง ทำพอสบายสบาย ให้รู้จักประมาณตน รักษากำลังของจิตเอาไว้ด้วย การพ่ายแพ้แก่กิเลสนั้นเป็นเรื่องธรรมดา ให้พยายามประคองใจ ให้ทำความเพียรชนะกิเลสได้บ้าง อย่าเป็นผู้แพ้อยู่ร่ำไป จะต้องตรวจสอบบารมีสิบเอาไว้ให้ดี บกพร่องตัวไหน พยายามเสริมให้เต็ม อย่าเสียกำลังใจ สิบเจ็ด มาเรื่องของจิตใจ ในแง่ของการปฏิบัติ การรู้อานาปานสติก็เหมือนกับการให้การพักผ่อนนอนหลับของจิตใจ อาหารของจิตใจก็คือธรรมที่เป็นกุศลกับอัพยากฤต จิตใจจะได้มีกำลังต่อสู้กับกิเลส พยายามชำระล้างอกุศลกรรมให้ออกไป แล้วที่คิดว่าว่างงานที่ทำให้โลกไม่ใช่ตัวตัดกิเลสที่แท้จริงนั้น เป็นการถูกต้อง แต่ก็มีประโยชน์ในการพักจิตใจไม่ให้พะวงกับกิเลสได้ชั่วคราว คนเราถ้าหากไม่ทำงานเอาเสียเลย ก็จะมีเวลาว่างมาก จิตใจจะฟุ้งซ่านมาก พุทธบัญญัติ จึงมีให้ภิกษุทำงานทางด้านพุทธศาสนา ทั้งวิปัสสนาธุระ และคันถธุระ อันเป็นงานทางใจ และทางกาย ด้วยรู้กำลังของจิตใจ และกำลังของร่างกายด้วยประการนี้ สำคัญที่สุดคือ เมื่อทำงานทางกายก็ดี ทำงานทางใจก็ดี ล้วนแล้วแต่เป็นความทุกข์ของการมีร่างกายหรือขันธ์ห้าทั้งสิ้น ให้เห็นความเกิดและความดับของการทำงานทางกายและทางใจ เพื่อปล่อยวางในการเกาะติดของขันธ์ห้า เป็นการเห็นอริยสัจ เพื่อให้พิจารณาว่าถ้าหากจิตใจปราศจากรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้ว การทำงานทางร่างกายให้เป็นทุกข์ก็ไม่มี การทำงานทางใจก็สิ้นสุดลง เนื่องจากจิตใจถึงวิมุตติธรรมแล้ว นี่คือประการหลักที่พึงคิด ใคร่ครวญไว้เพื่อการพ้นทุกข์ สิบแปด ถ้าถูกกลั่นแกล้ง ก็จงเห็นเป็นเรื่องธรรมดาของการมีร่างกายขึ้นมาในโลกนี้ ให้เห็นทุกข์ ให้เห็นกฎของกรรม อย่าไปโทษใคร อย่าโกรธเคือง แล้วให้พยายามฝึกจิต ให้มีอภัยทานให้มากที่สุด แล้วอุปสรรคต่างๆก็จักสลายไป และจงจำไว้เป็นสัญญาว่า เมื่ออายุมากขึ้น โรคขี้ลืมก็จะมีขึ้นเป็นธรรมดาของผู้มีร่างกาย ให้ปล่อยวางแต่อย่าลืมการปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ให้เห็นความเสื่อมของขันธ์ห้าให้มาก และจงพิจารณาถึงทุกข์อันเกิดจากความเสื่อมนั้น จนกระทั่งต่อไปขันธ์ห้านี้ก็ก้าวเข้าสู่ความดับไปเป็นของธรรมดา อย่าได้ประมาทในชีวิต ความตายเป็นของเที่ยงสำหรับผู้มีรูปมีนามอยู่ในไตรภพนี้ จงมีความเพียรพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง แล้วจะถึงที่สุดแห่งการพ้นทุกข์ได้ สิบเก้า อากาศแปรปรวนในระยะนี้ ถ้าสุขภาพไม่ดีก็จงอย่าฝืนร่างกาย ให้พักผ่อนให้มากๆ รักษาร่างกายเอาไว้ อย่ามุงานทางโลกให้มากเกินไป รักษาชีวิตร่างกายไว้เพื่อจะได้ปฏิบัติธรรมให้ถึงที่สุด อันหนึ่ง มีข่าวว่าเวลานี้มีการขโมยข้าวเปลือกที่ชาวนาตากไว้ เรียกว่ายกเขากันเป็นแปลงๆนี่ เป็นการสอเข้าให้เห็นถึงความยากจนเข็ญใจ ถ้าคนมั่งมีแล้วไม่มีใครคิดจะเป็นขโมย ต่อไปนี้บ้านเมืองจะเริ่มเข้าสู่กาลียุค พึงระมัดระวังสถานการณ์เหล่านี้ให้ดี กลุ่มคนร้ายฉกชิงวิ่งราว หรือโจรกรรมจักระบาดเข้ามาในวัดด้วย จงอย่าประมาท ปกิณกะธรรม หมั่นพิจารณากายคตานสติ กับอสุภกรรมฐานเอาไว้ เพื่อเตือนสติให้รู้เท่าทันสภาวะร่างกายของตน จะได้คลายอารมณ์เกาะติดรูปในยามที่ถูกกระทบ จุดนี้สำคัญ จะต้องใช้ปัญญาพิจารณาจริงจัง จึงจักวางได้ จิตที่เย็นสนิทคือจิตที่พิจารณากฎของกรรม แล้วยอมรับความเป็นจริงของขันธ์ห้าโดยไม่ดิ้นรน บุคคลใดที่ต้องการจักไปพระนิพพานในชาตินี้ บรรดาเจ้าหนี้เก่าๆก็จะตามทวงตามเล่นงานอย่างไม่ลดละ หากทนไม่ได้ก็ไปไม่ได้ ต้องวางอารมณ์ยอมรับกฎของกรรมให้เป็นธรรมดาให้ได้ การพ่ายแพ้เป็นของธรรมดา แต่จงอย่าถอย จิตก็จักไม่ดิ้นรนมาก ไม่ช้าไม่นาน กฎของกรรมก็จะคลายตัวลงไปเอง